ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหนึ่งยุคลพิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com นะครับสืบเนื่องจากการยึดอำนาจของประเทศเมียนมาหรือว่าพม่านะครับจนท้ายสุดเกิดการลุกฮือต่อต้านแล้วกองทัพเมียนมาได้ทำการสังหารพี่น้องประชาชนชาวเมียนมาจนถึงณขณะนี้ ได้รับการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึงกว่า400 กว่าศพนะครับ จากปฏิบัติการการกวาดล้างดังกล่าวล่าสุดนะครับสิ่งที่คนไทยคาดการณ์กันเอาไว้นั่นก็คือน่าจะมีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเมียนมาเนี่ย ทะลักหรือว่าหลบหนีเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหัวข้อข่าวของเราในวันแรกก็เลยเป็นหัวข้อที่ว่า คาดนับหมื่นเมียนมาทะลักเข้าไทยลี้ภัยสงคราม ตอนนี้สถานการณ์ในเมียนมายกระดับเป็นสงคราม กลางเมืองเนี่ยอย่างปฏิเสธไม่ได้ การสู้รบระหว่างประชาชน กับกองทัพเมียนมานั้นฝ่ายที่ได้เปรียบก็คือกองทัพอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามียุทโธปกรณ์ ครบมือทุกอย่าง จนล่าสุดนะครับมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในเมียนมาซึ่งได้รับผลกระทบ ต่างพยายามที่จะอพยพหนีเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยแล้วเนี่ยเกือบ 2,000 คน ซึ่งฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองของไทยได้ประเมินนะครับว่าน่าจะทะลุไปถึงหลักหมื่นคนในเร็วๆนี้ คนเป็นหมื่นดูแลกันไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมครับหากทะลักเข้ามาในประเทศไทย จนถูกตั้งคำถามว่าไทยนั้นมีความพร้อม ที่จะตั้งศูนย์อพยพหรือไม่ การตั้งศูนย์อพยพนั้นต้องดูขีดความสามารถของทางการไทยนะครับเพราะตั้งแล้วเมื่อข่าวเนี่ยมันกระจายออกไป คนเมียนมาหรือชาติพันธุ์ในเมียนมาทั้งหลายเนี่ยเมื่อเขาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยของเราถ้าเราประกาศว่าเรามีศูนย์อพยพแล้วนั้นเนี่ยนะครับจะทะลักกันมามากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมดูภาพครับ นี่คือภาพจริงทั้งนั้นเลยนะครับที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากวันอาทิตย์จนถึงวันนี้ เราเห็นคนที่อยู่ทางฝั่งเมียนมาเอาละไม่รู้ว่าเป็นชาติพันธุ์กลุ่มไหน เขาลัดเลาะป่าเขาตามร่องน้ำต่างๆเนี่ยพยายามหนีเข้ามาในประเทศไทยจริงๆนะครับโดยล่าสุดหน่วยข่าวความมั่นคงของไทยบอกว่าณปัจจุบันนี้มีชาวเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยง จากเขตความรับผิดชอบของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ได้อพยพหลบหนีสงคราม ทะลักเข้ามาในไทยเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 1,900 คน โดยเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ฐานอเลาะพื้นที่บ้านแม่ดี้และก็พื้นที่ฐานแม่สะเกิบ ตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองทัพอากาศของเมียนมาได้ส่งเครื่องบินรบจำนวน4ลำจากฐานบินเมืองตองอูเข้าถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการหน่วยรบพิเศษ ซึ่งจุดนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและก็บาดเจ็บ2คนก็เลยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับไม่มีทางเลือกต้องหนีตายเข้ามาอย่างฝั่งประเทศของไทย นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกนะครับว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ในเมียนมาทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้มีผู้อพยพลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และคาดว่าภายในระยะเวลาอันสั้นนี้ จะมีคนหนีตามมาจาก 1,900 คนเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นคนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ฝ่ายปกครองของทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน รอคำสั่งจากรัฐบาลในเรื่องของการเข้าไปดูแลผู้ลี้ภัยกลุ่มดังกล่าว ซึ่งวางแผนเตรียมพื้นที่รับรองเอาไว้ที่อำเภอขุนยวม โดยตอนนี้มีทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ 36 แม่เสรียงได้จัดกำลังเข้าไปควบคุมดูแลในเบื้องต้นแล้ว และห้ามหน่วยงานอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลผู้อพยพเหล่านั้น ผู้อพยพที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ไม่ทราบว่าจะมีเรื่องของโควิด -19 ด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่ทางฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของไทยก็จะต้องเข้าไปดูแลด้วย เอาตรงนี้ชัดๆนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ ที่พม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยนะครับ กลายเป็นพื้นที่สงครามไปแล้ว แน่นอนครับมันจะมีคนเมียนมาก็ดีหรือว่าชาติพันธุ์ก็ดีเขาต้องหาที่พึ่ง หนีเข้ามาในประเทศไทย ย้ำผู้ว่าแม่ฮ่องสอนประเมินว่าจะมีเป็นหมื่นคนเร็วๆนี้เพราะนั้นคำถามของทั้งโลกนะ และรวมไปถึงพี่น้องคนไทยที่ฟังข่าวอยู่ณขณะนี้ ว่าประเทศไทยของเรายินดีที่จะตั้งศูนย์อพยพหรือเปล่า หมายความว่ายังไง ถ้าตั้ง ก็ชัดเจนว่าเราพร้อมรับ เราพร้อมรับเหมือนเป็นการประกาศเชิญชวนเลยนะครับว่าคนเมียนมาที่อยู่ไม่ได้มาที่ไทยเราจะดูแลเองเพราะนั้นเนี่ยการจัดตั้งศูนย์อพยพจึงเป็นเรื่องที่ ต้องลงรายละเอียด จะมาพูดกันแบบไว้ตั้งเลยช่วยเลยนู่นนี่นั่นเนี่ย ไปดูคนนี้ครับข่าวถัดไป ตั้งหรือไม่ตั้งศูนย์อพยพส่งตัวแทนฉลองทัพเมียนมาจับตาใกล้ชิด ที่ผมสรุปเป็นหัวข้อนี้คือคำพูดของผู้นำเราเองนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลสถานการณ์ระดับระหว่างประเทศแบบนี้พลเอกประยุทธ์เท่านั้นแหละครับที่จะเป็นผู้ชี้ขาด อย่างชัดเจนที่สุดเพราะตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ปกครองภายใต้การควบคุม control จากคำสั่งเด็ดขาดโดยพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว วันนี้พลเอกประยุทธ์แถลงที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับบอกว่าวันนี้เราทราบปัญหาของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งได้พิจารณาในเรื่องของเรานี้ อย่างไรก็ตามขอให้เป็นเรื่องภายในของเขาไปก่อน ซึ่งเราไม่อยากให้มีการอพยพเข้ามาในพื้นที่ของไทย ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลในเรื่องของสิทธิมนุษยชน อันนี้ขอให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง หมายความว่ายังไง นายกบอกว่า ให้เป็นเรื่องภายในของเขาก่อน แต่ถ้าถามว่าอยากไหมให้เขาทะลักเข้ามาในบ้านเรา นายกใช้คำว่าไม่อยากนะครับ แต่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน พอเขาทะลักเข้ามาแม้ว่าเราไม่อยากก็ต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน นักข่าวก็เลยถามต่อเลยเรื่องเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ที่ทางการไทยส่งตัวแทนไปร่วมงานวันกองทัพเมียนมา พร้อมกับ 12 ขณะที่ 12 มหาชาติเนี่ยนะครับ ของโลกเนี่ยประนามกองทัพเมียนมาแล้วไทยส่งเข้าไปได้ยังไงว่ากันง่ายๆพลเอกประยุทธ์บอกว่ามันเป็นช่องทางทางการทหารที่เราจำเป็นต้องติดตามเราต้องหากลไกต่างๆที่จะสามารถติดตามเรื่องพัฒนาการทางการเมืองในเมียนมาและความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งนี้เราเป็นประเทศที่มีดินแดนติดต่อกันย่อมมีผลกระทบด้วยกันทั้งหมดเมื่อมีการสู้รบก็ต้องเกิดการอพยพเราก็ต้องเตรียมแก้ไขปัญหาตรงนี้ แต่จะตรงไหนอย่างไรเป็นเรื่องที่เราจะพิจารณาในชั้นต้นก่อน เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอน นักข่าวก็เลยสอบถามต่อเลยนะครับว่ารัฐบาลคาดการตัวเลขผู้อพยพเอาไว้ที่เท่าไหร่ มีแนวโน้มว่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นหรือไม่ นายกบอกว่าเราเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับการที่เขาจะเข้ามาจะอยู่ตรงไหนอย่างไรจะมากน้อยค่อยว่ากันอีกทีอย่าเพิ่งนี่สำคัญนะนายกรัฐมนตรีเนี่ยระมัดระวังคำนี้มากอย่าเพิ่งไปพูดถึงขนาดที่ว่าไทยเนี่ยจะจัดสถานที่พักพิงหรือว่าศูนย์อพยพ เรายังไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นวันนี้มันเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องจัดเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกครับคือถ้าพูดไปเลยว่าโอ๊ยประเทศไทยของเราตั้งศูนย์อพยพเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเขาจะแห่กันเข้ามาหรือไม่ การที่กองทัพไทยส่งตัวแทนไปร่วมในงานเฉลิมฉลองครบรอบของกองทัพเมียนมานั้นเนี่ย ส่งไปเพื่อติดตามสถานการณ์ไม่ได้สนับสนุน นายกบอกว่าไทยสนับสนุนทหารเมียนมาตรงไหน ผมไม่เข้าใจคงไม่มีใครที่จะไปสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง กับประชาชน เป็นเรื่องเปราะบางว่ากันง่ายๆเป็นเรื่องที่มีความอ่อนไหวจะให้สรุปว่ามาตั้งศูนย์อพยพศูนย์พักพิง อย่าเพิ่งไปพูดถึงตรงนั้น ถามว่าอยากไหมไม่อยาก แต่ถ้ามาแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน ส่วนจะไปกล่าวหาว่าส่งตัวแทนไปร่วมในงานเฉลิมฉลองกองทัพเมียนมานั้น ส่งไปเพื่อติดตามสถานการณ์ ไม่ได้ไปสนับสนุนเพื่อให้ใช้ความรุนแรง ในการสังหารชีวิตของประชาชนหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่พำนักอยู่ในเมียนมา อ่อนไหวครับเป็นเรื่องที่เปราะบางและเป็นสถานการณ์พิเศษที่มีโควิดด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ บ้านเขาโควิดก็หนักกว่าบ้านเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเข้ามาการดูแลต่างๆต้องใช้ทั้งงบประมาณต้องใช้ทั้งบุคลากรทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคง แล้วทางสาธารณสุขเนี่ยไปดูแลด้วย นะครับส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรจะ ช่วยไม่ช่วยจะทำช่วยกันถึงขนาดไหนคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน ความอยู่รอดความปลอดภัยความพร้อมใจของราชการไทยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นายกถึงขนาดบอกว่าอย่าเพิ่งไปพูดขนาดนั้น ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเนี่ยจนวันนี้มันกำลังจะเดือดร้อนมาถึงประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ มาดูหัวข้อข่าวถัดไปปัญหาทั้งหมดทั้งมวลจนเราคิดกันจะสมองแตกเลยนะครับว่าจะตั้งศูนย์อพยพกันขนาดไหนนู่นนี่นั่นเนี่ย มาดูหัวข้อข่าวถัดไป คร่าชีวิตวันละนับร้อย มินออนไลน์ดอดทำบุญครูบาดังท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กก็อยู่ทางฝั่งเมียนมาแต่อยู่ใกล้ กับประเทศไทยของเรา คุณผู้ชมครับ มีการเปิดเผยภาพจากสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมากมายเลยเดี๋ยวเราไปดูภาพกัน คุณผู้ชมครับไปดูภาพกัน ก่อนจะไปดูภาพนี้ผมย้ำนะ ว่านับตั้งแต่เกิดการยึดอำนาจเนี่ยนะครับ ทางฝั่งพม่าเนี่ยมีคนตายมากถึงกว่า400คนในเบื้องต้น อย่างวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสังเวยชีวิตกันไป114คนวันเดียวนะครับ แล้วใน114คนยังพูดถึงขนาดที่ว่ามีการยิงเด็กอายุ1ขวบ เผาผู้ประท้วงทั้งเป็นที่มันทะเลแล้วก็ส่งเครื่องบินไปถล่มฐานที่มั่นของกะเหรี่ยงเคนยูจนมีคนตายอย่างน้อยๆก็3ราย แต่อะไร มีการเปิดเผยภาพของ มินอองไลน์ แล้วก็นายทหารระดับสูงที่ทำการยึดอำนาจไปทำบุญครับ ไปทำบุญและไปถวาย ไปทำพิธีถวายสมณศักดิ์ให้แก่ครูบาแสงล่า แห่งวัดพระธาตุสายเมืองอำเภอท่าขี้เหล็กจังหวัดเชียงตุง ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยที่ทำการถ่ายทอดภาพการทำบุญออกโทรทัศน์ทหารของทางเมียนมา MRTV เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กวนทหารของคณะยึดอำนาจเนี่ย ที่เข้าร่วมการแต่งตั้งในครั้งนี้คือการแต่งตั้งครูบาเพื่อดำรงตำแหน่ง อภิทศมหาราชครูซึ่งเป็นสมณศักดิ์ชั้นสูงที่สุดในประเทศเมียนมาไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ในประเทศไทยของเราหรือเปล่า คือไปเผยแพร่ภาพในลักษณะที่มินอองไลน์แล้วก็พรรคพวกเนี่ยนะครับที่ทำการยึดอำนาจและปัจจุบันกำลังต่อสู้ปะทะกับประชาชน โดยที่โฆษกของคณะยึดอำนาจในเมียนมาบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องทำเพื่อขจัดความวุ่นวายแต่แลกมาด้วยกับเลือดที่เจิงนองแผ่นดิน มันดูขัดแย้งกันไหมคุณผู้ชมครับ ไปทำบุญทำพิธีถวายสมณศักดิ์ให้กับครูบาแสงล่า เหมือนกับเป็นการทำบุญ อันยิ่งใหญ่ แต่ในขณะที่ background ด้านหลัง เกิดการประท้วงเกิดการสังหารประชาชนจนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก มันดูแล้วมันก็ ขัดหูขัดตา มันดูแล้วมันก็ขัดหูขัดตา บ้านเขาก็เมืองพุทธเหมือนกับบ้านเรา แต่นิกายรายละเอียดต่างๆอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ พุทธก็คือพุทธแหละครับพูดถึงเรื่องการเข่นฆ่า พูดถึงเรื่องของการทำร้าย พี่น้องประชาชนเนี่ย มันก็มีหลักการเดียวกันนั่นแหละก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่พอมาเห็นภาพว่าโอ้โหพยายามจะโปรโมทว่าเป็นนักบุญ ไปทำบุญกับ ครูบาที่มีชื่อเสียง แต่ประชาชนในประเทศตนเองนั้นต้องเสียชีวิตจากคมกระสุนเนี่ย400 กว่าคนวันเสาร์ที่ผ่านมา114 คน เด็ก1 ขวบยังต้องมาตายเลยนะครับลืมตาดูโลกเนี่ยได้ประมาณ300 กว่าวันมันดูขัดหูขัดตายังไงชอบคน นะ อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ ทีนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันมี เหตุการณ์กระแทกความรู้สึก เพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยจัดงาน ประกวดนางงามที่เรียกว่า Miss Grand International หนึ่งในผู้เข้าร่วมการประกวดเนี่ยเป็น Miss Grand ของประเทศเมียนมานี่แหละครับ มันสะเทือนใจทั้งไทยสะเทือนใจไปทั้งโลก เมื่อมีมิสแกรนด์ของเมียนมาคนหนึ่ง เธอใช้พื้นที่ของเวทีการประกวดนี้ อ้อนวอนชาวโลกว่าช่วยพี่น้องของเธอด้วย เธอมาประกวดนางงามแต่มันมีการถ่ายทอดไปทั่วโลก เธอเลยใช้โอกาสนี้บอกว่าช่วยพวกเราด้วย ซึ้งน้ำใจจริงๆณวัฒน์ประกาศช่วยทุกด้านมิสแกรนด์เมียนมา คืนนี้คุณณวัฒน์เห็นบอกว่าจะ talk พิเศษกับมิสแกรนด์เมียนมาคนนี้ด้วยนะครับ เธอมาประกวดที่ประเทศไทยเธอมีชื่อว่าคุณฮานเล คุณฮานเลเป็นมิสแกรนด์เมียนมาเธอใช้โอกาสนี้ เรียกร้องบนเวทีให้นานาชาติเนี่ย ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือประชาชนชาวเมียนมา ยุติสงครามและความรุนแรงเพราะในขณะที่เธอยืนอยู่บนเวทีการประกวดนี้ มีประชาชนที่กำลังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต้องถูกสังหารเป็นจำนวนกว่าหลายร้อยคน ก่อนที่เธอจะลงมาให้สัมภาษณ์ว่าขออยู่ในประเทศไทยต่อไปนะ อย่างน้อยๆก็1 เดือนเพราะกังวลในเรื่องความปลอดภัย ถูกครับการที่เธอพูดไปขนาดนี้แล้วเนี่ย มันมีผลกระทบต่อ คณะยึดอำนาจของเมียนมาแน่นอนเธอไม่กล้ากลับบ้าน แต่เธอขอใช้พื้นที่ของเธอโอกาสของเธอ สื่อสารไปยังชาวโลกเธอใช้คำว่าช่วยพวกเราด้วย ช่วยประชาชน เพื่อนร่วมชาติของฉันด้วย ตอนนี้กำลังต่อสู้และกำลังถูกสังหารอย่างหนักหน่วง คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลเนี่ยซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็ทำการโพสต์ทันที บอกว่า ระหว่างที่ฮาเลกล่าวสุนทรพจน์บนเวที พร้อมกับระบุว่าข้อความการปฏิวัติรัฐประหารมีแต่สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อน และความยากไร้กับผู้คน ผมขอเป็นกำลังใจและจะช่วยเหลือเธอในทุกด้าน อย่างเต็มความสามารถครับ เห็นไหมฮะ ก็คนละไม้คนละมือ ตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย ล้วนเห็นอกเห็นใจไม่ว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับทางการเมืองณขณะนี้ คนทั้งคนต้องมาตายเด็กจำนวนไม่น้อยที่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแล้วก็ต้องมาจบชีวิตก่อนวัยอันควรเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนเป็นอย่างมาก โลกสมัยนี้ไม่ควรจะมีใครมาตายเพียงเพราะว่าการแสวงหา อำนาจ ของใครก็ตามนะครับ เธอแข็งแกร่ง เธอกล้าหาญเธอเด็ดเดี่ยว เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมชาติของเธอ โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่มันเป็นช็อตประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่เนาะสถานการณ์ในประเทศเมียนมานั้นจะสงบลง ปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับแวะมาดูการเลือกตั้งท้องถิ่นของไทยซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและก็สมาชิกสภาเทศบาล ทั่วประเทศทั้งหมดก็คือ 2,472 ตำแหน่ง 2,472 ตำแหน่ง ไฮไลท์ถูกจับตามองไปที่ การต่อสู้การพยายามพลิกโฉมการเลือกตั้งท้องถิ่นของคณะก้าวหน้าแน่นอนที่นำมาโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณปิยบุตรแล้วก็คุณช่อ การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ถือว่าเป็นสนามใหญ่ที่สองต่อมาจากการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งว่ากันตามตรงพรรคก้าวหน้านั้นคณะก้าวหน้านั้นไม่ประสบความสำเร็จ รอบนี้จะเรียกว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จผมไม่รู้มาดูผลลัพธ์กัน ใน Facebook ของคณะก้าวหน้าท้องถิ่นครับ เขาโพสต์ข้อความและผมก็เอามาตั้งเป็นหัวข้อที่ว่า ได้มา10กว่าที่คณะก้าวหน้าขอบคุณเลือกทีมเทศบาล คณะก้าวหน้าท้องถิ่นบอกแบบนี้ครับว่า4ปีนับจากนี้เราจะทำเต็มที่เพื่อพิสูจน์ว่า ผู้บริหารท้องถิ่นสามารถสร้างอนาคตใหม่ให้กับประชาชนได้ คณะก้าวหน้าขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากประชาชนที่ออกมาเลือกทีมเทศบาลคณะก้าวหน้าทั่วประเทศ ปลายปากกาของท่านได้เปิดโอกาสให้นักการเมืองที่มีความตั้งใจมีวิสัยทัศน์ได้เข้าไปใช้ความสามารถพัฒนาบ้านเกิดของตนเองในกว่า10ท้องถิ่น สรุปใช้คำว่า10กว่าท้องถิ่น ก็คือชนะมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ10กว่าท้องถิ่น4 ปีนับจากนี้เราจะทำงานอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ว่าผู้บริหารท้องถิ่นที่มีประสิทธิภาพสามารถสร้างอนาคตใหม่ที่ดีกว่าก้าวหน้ากว่าให้กับประชาชนในพื้นที่ของตนเอง เราจะเร่งทำตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้โดยเร็วที่สุดโดยอยู่บนหลักการทำงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้และประชาชนมีส่วนร่วม กับการบริหารท้องถิ่นในทุกมิติ4 ปีนับจากนี้คณะก้าวหน้าจะทำเต็มที่เพื่อบ้านของเราทุกคน มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าการแจกแจงว่าชนะกันไปประมาณ10กว่าท้องถิ่นนั้น ก็จะประกอบไปด้วยลำพูน1นะครับไม่ได้หมายทั้งจังหวัดนะครับ เฉพาะ สมาชิกสภาเทศบาลท้องถิ่นนะ ลำพูน1 ร้อยเอ็ดได้ไป3หนองบัวได้ไป3อุดร3มุกดาหาร2สมุทรปราการรู้สึกว่าจะได้มา1 10กว่าที่ที่ว่านั้นก็คือ12แห่ง12แห่งจากกี่แห่งรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับก็คือ 2,472 มีการไปคำนวณออกมาแล้วว่าจาก 2,472 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ไม่ถึง 1% นะครับ 0.5% การได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความคาดหวังว่าตั้งเป้าเอาไว้ที่เท่าไหร่ ถ้าตั้งเป้าไว้ที่12ก็คือประสบความสำเร็จแต่ถ้าตั้งเป้าเป็นร้อยเป็นพันก็ต้องถือว่าไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่การตั้งเป้าแต่หลังจากนี้ ทั้ง12แห่ง คณะก้าวหน้าท้องถิ่นบอกว่าจะเป็น4ปีที่พวกเขาจะทำงานตอบแทนพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ จากการเลือกตั้งของพรรคอนาคตใหม่การเลือกตั้งสส ประสบความสำเร็จนะครับได้สสมา80กว่าคนเกินความคาดหมาย จากนั้นพรรคถูกยุบแกนนำหลักอย่างคุณธนาธรคุณช่อคุณปิยบุตรมาตั้งคณะก้าวหน้าสู้ศึกเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งนายกอบจ.เป็นอย่างไรก็เห็นกันแล้วอันนี้เป็นการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลผลก็ออกมาตามที่ผมรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ทั้งหมดทั้งมวลคือขยี้ข่าวเด่นกับยุคนนะครับผ่านทางช่องจาม .com แล้วกลับมาพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ